คดีทุจริตของกองทุนเพื่อการพัฒนาประเทศของมาเลเซียกองทุน วันเอ็มดีบี วันนี้มีการพิพากษาโดยศาลฎีกาแล้วนะคะ ซึ่งยืนตามคำตัดสินของศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์ว่าให้อดีตนายกรัฐมนตรีนาจิบราซัคต้องถูกจำคุก สิบสอง ปี และต้องเข้าคุกทันทีโดยไม่รอลงอาญาค่ะ ซึ่งเป็นคดีทุจริตที่เกี่ยวข้องกับปริมาณเงินมหาศาลและมีความซับซ้อนอย่างมาก ที่มาที่ไปในการทุจริตกองทุนนี้ที่นำไปสู่การตัดสินจำคุกอดีตนายกรัฐมนตรีมาเลเซียเป็นอย่างไร ติดตามจากรายงานค่ะ
นาจิบ ราซัค อดีตนายกรัฐมนตรีของมาเลเซีย กล่าวกับกลุ่มผู้สนับสนุนที่มารอให้กำลังใจ หน้าที่ทำการศาลสูงสุดในปุตราจายา โดยบอกว่าเขาไม่ได้รับการพิจารณาคดีอย่างเป็นธรรมบนพื้นฐานของหลักการ หลังจากคณะผู้พิพากษาของศาลสูงสุด มีความเห็นเป็นเอกฉันท์ว่าอดีตผู้นำมาเลเซียมีความผิดทั้ง เจ็ด ข้อหา ได้แก่การใช้อำนาจในทางมิชอบ ฟอกเงินที่ยักยอกมาจากกองทุนเพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจระยะยาวหรือ วันเอ็มดีบี มูลค่า สี่สิบสอง ล้านริงกิต หรือประมาณ สามร้อยห้าสิบสาม ล้านบาท โดยโอนเข้าบัญชีส่วนตัว คณะผู้พิพากษาศาล สูงสุด
Shocked and
ตัดสินยืน ตามคำพิพากษาของศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์
uh, bitterly disappointed with uh, the decision
ให้จำคุกนาจิบราซัคเป็นเวลาสิบสอง
of the judges.
ปีโดยไม่รอลงอาญา และปรับเงิน สองร้อยสิบ ล้านริงกิต หรือประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ล้านบาท ถือเป็นการปิดฉากอนาคตทางการเมืองของอดีตผู้นำมาเลเซีย หัวใจหลักของคดีนี้อยู่ที่กองทุน วันเอ็มดีบี ที่ก่อตั้งขึ้นในปี สองพันเก้า โดยมีเป้าหมายเพื่อการพัฒนาประเทศมาเลเซียในระยะยาว ซึ่งนาจิบราซัคที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในช่วงเวลานั้น เป็นผู้ร่วมก่อตั้งและมีอำนาจในการบริหารจัดการกองทุนด้วย แต่การบริหารกองทุนกลับไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่คาดไว้ ในทางตรงกันข้ามกองทุน วันเอ็มดีบี มีผลประกอบการขาดทุนมากถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี สองพันสิบสี่ จุดเริ่มต้นที่ทำให้ผู้คนเริ่มเห็นความไม่ชอบมาพากลในกองทุน วันเอ็มดีบี คือการนำเสนอข่าวของ Sarawak Report และ The Wall Street Journal ในปี สองพันสิบห้า ที่เผยหลักฐานว่ามีเงินอย่างน้อย หกร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ ถูกโอนเข้าบัญชีส่วนตัวของนาจิบราซัค ซึ่งนำไปสู่การสอบสวนขยายผล ด้านกระทรวงยุติธรรมของสหรัฐอเมริกา ระบุว่า คดีทุจริตกองทุน
Dollars in assets
วันเอ็มดีบี
associated with an international conspiracy to launder funds
ถือเป็นการสืบสวนคดีฉ้อโกงของผู้มี อำนาจในรัฐบาลครั้งใหญ่ที่สุด
stolen from One Malaysia Development Berhad.
โดยมีอย่างน้อย หก ประเทศที่เปิดการสอบสวนในข้อกล่าวหาที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ ซึ่งรวมถึงสหรัฐอเมริกา สิงคโปร์ และสวิตเซอร์แลนด์ กระทรวงยุติธรรมสหรัฐระบุว่ามีการยักยอกเงินมากกว่า สี่พันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ จากกองทุน วันเอ็มดีบี ระหว่างปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบห้า โดยผู้บริหารระดับสูงของกองทุนและพรรคพวก เงินบางส่วนถูกนำไปใช้ซื้อของหรูหราฟุ่มเฟือย อย่างเช่นภาพวาดของโมเน่และแวนก๊อก ที่มีมูลค่ารวมกันมากกว่า สี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ เรือยอชต์มูลค่า สองร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐเป็นต้น ในขณะที่นาจิบราซัคยืนยันมาโดยตลอดว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทุจริต
Definitely not the end of the world,
และโยนความผิดให้กับโจโล
uh, because uh, there's a process of appeal.
นักธุรกิจ ชาวมาเลเซียที่ร่วมก่อตั้งกองทุน วันเอ็มดีบี ว่าเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังการทุจริตทั้งหมด ซึ่งโจโลนั้นถูกดำเนินคดีทั้งในมาเลเซียและสหรัฐอเมริกา ซึ่งเขาปฏิเสธข้อกล่าวหาเช่นเดียวกัน และตอนนี้อยู่ระหว่างการหลบหนี ไม่ทราบแน่ชัดว่ากบดานอยู่ที่ใด แม้ว่านาจิบราซัคจะต้องโทษจำคุกเป็นเวลา สิบสอง ปี แต่วิบากกรรมของเขายังไม่สิ้นสุด เพราะยังมีอีกมากกว่า สามสิบ คดีที่เกี่ยวข้องกับกองทุน วันเอ็มดีบี ที่อยู่ระหว่างการพิจารณาของศาล